สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ค่ำคืนอันแสนงดงามในคืนนี้นะคะ กับการเปิดม่านมหรสพภาพยนตร์แห่งปีที่ทุกท่านรอคอย ที่จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ค่ะ แมนสรวง ซึ่งแมนสรวงนี้นะคะ เชื่อว่านอกเหนือจากที่จะเป็นเรื่องราวแห่งความลึกลับ น่าสนใจ น่าพิศวงแล้วนะคะ ก็ยังจะสามารถที่จะนำเอาความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ไปสู่สายตาชาวโลกได้ด้วยค่ะ จากที่ทุกท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าโชว์เปิดตัวของเราเป็นโชว์ที่สวยงามมาก ซึ่งตัดตอนส่วนหนึ่งจากภาพยนตร์แมนสรวงมาให้ทุกท่านชมนะคะ นอกจากนั้นเราก็มีคลิปที่เป็น long take long take นี้นะคะจะเป็นการถ่ายทำรวมถึงเป็น Executive Producer และ Director ของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะคะ คุณพรกฤษดาค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ท่านที่สองนะคะ ท่าน Director Acting Director และ Script Writer อาจารย์ประจำสาขาวิชาสื่อและการสื่อสาร วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล และ Director ของภาพยนตร์แมนสรวง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพันภาษาทุ่มเทียนค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ อีกหนึ่ง director ของภาพยนตร์แมนสรวงนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชาติชายเกตนัทหรือว่าคุณนัทค่ะ อีกหนึ่งคนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็น artist ชื่อดังของประเทศไทย และนอกจากนั้นเราก็จะเห็นผลงานเขาอยู่ที่โปสเตอร์ แล้วก็คัดต่างๆนะคะ วันนี้อยู่กับเราแล้ว Assistant Executive Producer คุณนักรบบุญมานัทค่ะ สวัสดีค่ะ นอกเหนือจากทีม Executive Producer นะคะ ผู้กำกับ Art Director แล้วส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ที่ได้รับการพูดถึงเยอะมากตั้งแต่เปิดตัวมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือทีมนักแสดงหลาย ๆ ท่านนะคะ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของทีมเหล่านักแสดงด้วย แฟนคลับพร้อมหรือยังคะ Are you ready to meet your superstars? If you are, please kindly give a big round of applause to welcome ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณภาคภูมิคุณไมค์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐวิทย์คุณอาโปค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนายุทธคุณต๋องค่ะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอัศวพัฒน์คุณบาสค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เรียนเชิญนั่งเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ตั้งแต่เปิดตัวมาเดือนกุมภาพันธ์ทุกคนเห็นชื่อแล้วตื่นเต้นมาก ว่าเอ๊ะแมนสรวงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เห็นรายชื่อนักแสดงยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นต้องขอเรียนถามก่อนว่าที่มาของโปรเจกต์นี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
เออจริงๆผมพูดไปหลายครั้งแล้วครับจากหลายสื่อผมว่าหลายๆท่านน่าจะรู้แหละว่าแมนสรวงเริ่มมายังไงแต่ผมว่าผมขอพูดว่าแมนสรวงคืออะไรนะวันนี้ความรู้สึกผม ชัดเจนมากๆคือเราจะทำให้หลายๆท่านที่คิดว่าคนรุ่นใหม่ไม่เข้าใจวัฒนธรรมหรือนาฏศิลป์ไทยอ่ะเปลี่ยนความคิดว่าจริงพวกเราเข้าใจแต่ถ้าเดินไปกับเราได้ ปรับตัวไปกับเราได้วัฒนธรรมมันจะไม่หายไปอะครับแล้วแมนสรวงเราทำอยู่แล้วก็ แมนสรวงเป็นพื้นที่ที่ พื้นที่สมมุติอิงประวัติศาสตร์แต่พื้นที่เนี้ยถ้าทุกคนได้ดูวันนี้แล้วนะครับหลังจากนี้คุณจะรู้ว่ามันมีความหมายลึกกว่านั้น
ค่ะ
มันเป็นโลกสมมุติที่เราเองก็อยากให้บางเรื่องในนั้นเกิดขึ้นจริงมากๆอะครับนี่คือแมนสรวงที่เราทำขึ้นมา
แมนสรวงนะคะก็มีจุดมุ่งหมายก็คืออยากที่จะให้คนไทยทุกๆคนเกิดความตระหนักรู้ในการรักษาวัฒนธรรมอันสวยงามของเราไว้ ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานที่ในจินตนาการหรือว่าการสมมุติ ก็อยากที่จะให้ทุกๆท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาความน่าสนใจนี้ แล้วก็บางเรื่องอยากที่จะให้เกิดขึ้นจริงด้วย
เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนพูดถึงอยู่ตลอดมาแต่ว่าเราอยู่ในเรื่องนี้ได้อย่างเนียนมากเพราะตอนที่ทำบทอะ
ค่ะ
เราเริ่มจากในกองเราก่อนเนาะเรื่องความเท่าเทียมอะไรที่เราพูดกันหรือว่าสวัสดิภาพของคนทำงานมันเป็นโลกสมมุติที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดความคิดแบบนี้ออกจากนอกแมนสรวงไปได้มันน่าจะทั้งบันเทิงแล้วก็ทำให้โลกมันน่าอยู่ขึ้นอะไรเงี้ยครับก็วาง
ค่ะ ก็คือมีการนำเอาปัญหาในปัจจุบันนี้พศนี้ แต่ว่ามาตีความแล้วก็อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ทุกๆท่านที่ชมนะคะ สามารถที่จะรู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่าย อีกหนึ่งอย่างที่ทุกคนฮือฮามากๆก็คือความอลังการของฉากค่ะ สวยงามมากๆ มีการเตรียมพร้อมเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่แรกเลยครับเราคือทุกคนจะบอกว่าทำภาพยนตร์พีเรียดอ่ะมันใช้ต้นทุนสูงมาก
ค่ะ
แล้วเราอยากได้ภาพที่สวยมากๆคือภาพที่สวยมันก็ไม่ได้มาจากแค่อุปกรณ์ที่แพงหรอกครับมันก็ต้องร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนคือเรามีทีมงาน หนึ่งพันสองร้อย คนนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย คนในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้เราเพิ่งรู้ตอนที่ทำ end credit เมื่อสามวันที่ผ่านมา
ค่ะ
จนเรารู้สึกว่าอ๋อความสวยงามที่เห็นความอลังการของฉากมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่การที่เราลงทุนกับคนต่างหากอันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ามันมันตีมูลค่าออกมาได้ได้เห็นชัดมากที่สุดนะครับมันเลยออกมาเป็นภาพที่เห็นเพราะว่าคุณจะสร้างฉากใหญ่ขนาดไหนก็ได้แต่ว่ามุมภาพสวยๆมันต้องเกิดจากความครีเอทีฟของของคนทำทั้งหมดที่ช่วยกันนะครับ ก็
เพราะฉะนั้นให้เครดิตของความอลังการของฉากความสวยงามของเนื้อเรื่องนะคะ กับทีมงานทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คนขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานสักนิดนึงค่ะ ทีมงานทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะ นอกจากนั้นอย่างที่บอกแล้วว่าเป็นความตั้งใจของทุกๆท่าน เป็นการรวมเอาคนที่เป็นฝีมือชั้นครู ที่หาตัวได้ยากมากมารวมกันในภาพยนตร์เรื่องนี้มีใครบ้างคะ
ถ้าไล่ชื่อคงไม่หมดเลยจริงๆวันนี้ผมจะบอกว่า
ค่ะ
เอาเอาแค่ที่นั่งตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นตัวแทนแล้วกันครับ สองพันสองร้อย คนตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
การที่ได้พี่แนทมาก็ไม่ได้ง่ายเออคือแกเป็นเจ้าของไวท์ไลท์นะครับก็ไม่ได้จะกำกับหลายเรื่องแล้วก็กำกับจากเจ้าพระยาสุรีรวดีอ่าแล้วก็พี่หนิงเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ผมโทรหาเพราะเราทำงานกันด้วยด้วยกันตอน KinnPorsche นะครับแล้วรู้ว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้เก่งมากๆอ่ะต้องบอกว่าวงการบันเทิงอาจจะมีพื้นที่ให้ผู้หญิงอยู่ในตำแหน่งเนี้ยยังน้อย
ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ณวันนี้พี่หนิงทำให้ทุกคนได้เห็นแหละหลังจากได้ดูภาพยนตร์นี้จะรู้ว่าคนนี้เขาเหมาะสมจริงๆครับก็อีกคนหนึ่งที่แบบวันนี้เราจะพูดไม่ได้เลยคือคือโต๊ดนักรบอะครับ
ค่ะ
แมนสวงทั้งหมดที่ทุกคนรู้สึกเนี่ยมันมาจากความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบการออกแบบของเขาอะครับโต๊ดเนี่ยจะไม่ใช่แค่ art director แต่เป็นผู้ช่วยผมด้วยเพราะเราคุยกันเยอะแล้วแมนสวงมาเป็นได้วันนี้ก็ก็เพราะว่าเขามีความคิดที่ความเป็นไทยที่ทันสมัยแล้วมันเหนือชั้นมันก็เลยก็เลยมา
ร้อยเรียงได้อย่างลงตัวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วมองอนาคตของภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างคะ การตอบรับทั้งในเวทีไทยแล้วก็เวทีระดับโลก
คือต้องบอกทุกคนตรงนี้เลยว่าผมพูดจากใจจริงแล้วก็ฝากว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากให้ซอฟต์พาวเวอร์มันเกิดขึ้นจริงอ่ะมันต้องเกิดที่บ้านเราก่อน คนไทยด้วยกันต้องสนับสนุนก่อนอย่างเช่นง่ายๆเลยว่าซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณไม่ต้องไปดูนาฏศิลป์ในศาลแก้บนหรือว่าบนเรือสำราญอีกต่อไปคือนาฏศิลป์ไม่ควรอยู่ในหนังผีด้วยนะครับเขางดงามแล้วก็ยากกว่านั้นแล้วมันมันอยู่กับเรามานานมากทุกคนเติบโตมาเห็นใส่ชุดแต่ไม่เข้าใจมันลึกซึ้งภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำให้คุณรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเปล่งเสียงดังๆเลยครับคนไทยเนี่ยผมบอกว่าพลังโซเชียลแข็งแรงที่สุดอันดับต้นๆของโลกนะเราอาจจะสังเกตได้ข่าวที่ผ่านมา
ค่ะ
<laughs> เราก็อาจจะฝากทุกคนว่าช่วยเปล่งเสียงหน่อยอยากให้พอในไทยเนี่ยทุกคนได้เปิดโอกาสได้เห็นแล้วก็พอต่างชาติเขาเขาเชื่ออยู่แล้วแหละว่าถ้าคนในบ้านยังยังยินดีแน่นอนเขาก็พร้อมจะเปิดรับแล้ววันนั้นแหละคนจะรู้จักมุมมองความเป็นไทยมากมายมากขึ้นกว่าที่เขารู้จักเราตรงนี้ครับ
อย่างที่คุณปอนบอกนะคะว่าคนรุ่นเราเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนาฏศิลป์ไทยอย่างที่บอกจะได้ชมเมื่อเราแก้บน หรือว่าอยู่ในร้านอาหารที่มีไว้ให้ชาวต่างชาติดู แต่วันนี้เราอยากจะเชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะคะมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้เพื่อที่จะได้เห็นว่าความสวยงามของศิลปะไทยสามารถผสมผสานกลมกลืนอยู่กับความร่วมสมัยแบบไทยๆได้อย่างไรบ้าง อย่างที่คุณปอนบอกนะคะว่าเรื่องนี้คุณปอนไม่ได้กำกับคนเดียว แต่ว่าได้รับเกียรติจากสองเรียกว่าเป็นยอดฝีมือผู้กำกับให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ต้องขอเรียนถามทั้งสองท่านนะคะว่าการกำกับงานในครั้งนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆเอ่อคือเวลาที่เราทำหนังมันก็จะมีกระบวนการเยอะนะฮะแล้วก็จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้แบ่งกันเพราะว่าก็ทุกคนก็ก็จะมีไอเดียในทุกๆด้านถูกไหมฮะแล้วก็จนถึงวันหนึ่งเราก็แบบ
ค่ะ
อ่าเราก็เลยคุยกันว่าเราจะไม่คอมโพม i s e เราจะเราจะสู้ในทางของเราเราชอบเนี่ยเราจะสู้เราจะไฟท์
ค่ะ
อ่าก็ก็ก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่แผนกผมแต่ว่าในทุกแผนกก็คือไฟแล้วก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ตลอดเวลา ยี่สิบ กว่าปีที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์มาเนี่ยต้องบอกว่าทุกแผนกไม่มีใครคอมโพม i s e นะฮะแล้วก็สิ่งที่มันยากที่สุดก็คือว่าการที่ทำให้ความเป็นไทยเนี่ยมันร่วมสมัยได้
ค่ะ
แล้วมันเก๋ได้คือเวลาที่ทำงานก็ไม่มี reference แต่ว่าเกิดจากการ create แต่ว่าเกิดจากความรู้นะฮะเกิดจากการ study ก่อนแล้วก็เวลาที่เราก็เดาแล้วก็นึกภาพทุกวันว่ามันจะไปลงตัวกันได้ยังไง ฉากเซต costume ทั้งความร่วมสมัยเอ่ยอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีกติกาแต่ว่าสุดท้ายแล้วบอกว่า ต้องต้องต้องเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีรสนิยมที่ดีแล้วก็ทุกคนก็ไป ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มันมันมีพลังแล้วก็เชื่อว่าพลังเนี่ยอยากจะส่งผ่านไปให้คนดูนะฮะแล้วก็คนไทยทุกคนให้ให้เชื่อ คือสมัยเก่าสมัยใหม่ไม่มีฮะ เราเราคือคนไทยด้วยกันทั้งหมดก็อยากจะ ไปให้เต็มที่ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้เนี่ยจะไม่มีการยอมกัน แต่ว่าเราจะนำสิ่งที่ดีที่สุดของความคิดของแต่ละท่านออกมาจนผสมผสานร้อยเรียงออกเป็นความลงตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าถ้าทุกๆท่านได้ชมก็จะเห็นถึงความลงตัวนี้พร้อมๆกัน ไม่ทราบว่าทำไมถึงเลือกเป็นยุคสมัยปลายรัชกาลที่สามคะ
คือจริงๆยุคปลายรัชกาลที่สามเป็นยุคที่น่าสนใจมากและยังไม่ค่อยถูกพูดถึงมากนักนะคะเป็นยุคที่รวมผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมใหม่ๆเนี่ยเริ่มก้าวเข้ามาในประเทศส่วนในเรื่องของสังคมและการเมืองก็น่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นยุคเปลี่ยนและเป็นยุคเปลี่ยนที่ต่างจากยุคสมัยอื่นๆเดี๋ยวถ้าไปชมในภาพยนตร์ก็จะจะเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์เหตุบ้านการเมืองอะไรขึ้นนะคะแล้วก็เรารู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
เออหลายๆอย่างมันเราสามารถเชื่อมโยงกับปัจจุบันได้ แล้วเราก็อยากชวนคนที่ไปดูอะค่ะลองลองคิดดูว่าเออจริงๆแล้วสิ่งที่มันเป็นอยู่มันมันใช่สิ่งที่ถูกต้องไหมเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงคิดว่าความร่วมสมัยเนี้ยค่ะมันน่าสนใจมากในปลายรัชกาลที่สามสืบเนื่องไปจนถึงปัจจุบัน
ค่ะเป็นยุคที่น่าสนใจมากเพราะว่าช่วงรัชกาลที่สามเป็นยุคของการค้าขายด้วยมีความทันสมัยมีต่างชาติเข้ามาเหมือนกับตอนนี้เลยแล้วผมของผู้หญิงอะไรก็คือเป็นปล่อยผมยาวไม่ได้เป็นทรงดอกกระทุ่มที่เราไม่สามารถที่จะรู้สึกเชื่อมโยงได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็น
มีความหลากหลายเยอะมาก
เป็นยุคที่ลงตัวมากๆความยากง่ายในการทำงานเป็นยังไงบ้างคะหรือว่ามีมีการทำงานช่วงไหนที่รู้สึกว่าโอ้โหประทับใจเป็นความทรงจำเลย
อันนี้ผมขอพูดแล้วกันนะคือ
ค่ะ
มันตลกตรงที่ว่าในกองนี้เรารวมสุดยอดฝีมือนะทุกคนก็มีของที่บอกเราไม่คอมโพมไมซ์กันแต่เราไม่เคยทะเลาะกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ในกองนี้ไม่เคยตะโกนด่ากันด้วยความหยาบคายเราเรากินด้วยกันหมดทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนเราแบบพักปุ๊บเราพักเรากินข้าวพูดคุยกันเสร็จปุ๊บเราถ่ายเราเลิกสิบสองชั่วโมงมันทำให้มันเกิดบรรยากาศแล้วก็พื้นที่ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นมาครับอันนี้เป็นสำคัญมากๆเลยผมว่านี่เป็นเรื่องที่สองที่ผมได้มาทำจริงๆนะครับจาก
ค่ะ
KinnPorsche แล้วมาเนี้ยมันทำให้ผมรู้เลยว่าการสร้างสวัสดิภาพที่ดีมันคือแน่นอนถ้าคุณรู้สึกมีความสุขอ่ะคุณจะสร้างงานบันเทิงได้ดี
ค่ะ
แค่นั้นเองแล้ววันนี้เอ่อผมเลยไม่รู้สึกว่าอันไหนมันยากเพราะจริงๆแล้วมันยากนะครับเพราะว่าการทำอะไรโดยที่ไม่มี reference เลยบทก็เขียนใหม่เสื้อผ้าทุกอย่างคิดขึ้นมาใหม่หมดมันจะต้องตีกันอะแต่เราไม่เคยตีกันเลยเนาะมันจะยากที่สุดคือการต่อสู้กับช่วงโควิดแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอันนี้ไม่รู้จะสู้ยังไงครับ
อ๋อคือถ่ายทำในช่วงโควิดโอ้โห
ใช่ครับเราคือโควิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝุ่นเยอะมากทุกวันคือนักแสดงหรือเราก็ต้องแบบหนีบเครื่องฟอกไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วคือหลายคนก็ไม่สบายเพราะว่าแบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นเราก็ต้อง
ค่ะ
go on ไปโชคดีที่ทุกคนสู้มากผมจะเล่าอันนี้เป็นโจ๊กเล็กๆมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะทีมงานติดโควิดกันแบบเรียงปั๊บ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 
ค่ะ ค่ะ เป็นโดมิโนเลย
แล้วเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครยอมกลับบ้านแต่ว่าเขาแยกตัวออกไปสร้าง
ค่ะ ค่ะ
unit ของเขาเองเพื่อที่จะนั่งอยู่ในกองสัมผัสบรรยากาศไกลๆก็ยังดีเขาอยากอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งเราเก็บภาพไปด้วยนะ
ค่ะ
มันมันเลยเป็นบรรยากาศที่ผมรู้สึกว่าเอออยากมีอีกแต่คราวหน้าอาจจะขออากาศเย็นกว่านี้หน่อย
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไม่ได้ได้มาคุยกับนักแสดงนะคะ ว่าบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าการถ่ายทำภาพยนตร์เหมือนกับการไปทำงาน เชื่อว่าทุกท่านรู้สึกเชื่อมโยงได้นะคะ ว่าถ้าที่ทำงานเราดี เจ้านายดีเพื่อนร่วมงานดีเราก็อยากไปทำงาน งานที่ออกมาก็ดีด้วย แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มี reference เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีความดั้งเดิม มีความเป็น original นะคะ ทั้งพล็อตเรื่องเสื้อผ้าทุกท่านก็จะได้ความใหม่ด้วย ทั้งสองท่านล่ะคะรู้สึกว่ามีอะไรที่เป็นที่จดจำในการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้บ้างคะระหว่างถ่ายทำ
จริงๆสิ่งที่ประทับใจมากๆคงคงเป็นคือเราอะคาดหวังมากแล้วจากบทแล้วเราพยายามจะทำให้เป็นรูปธรรมเนี่ยในหัวเรามีไอเดียบางอย่างแหละแต่ว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยด้วยตัวเองดังนั้นพอไปถึงหน้ากองอะสิ่งที่ที่ประทับใจคือทุกองค์ประกอบอะค่ะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาเต็มที่มากๆแล้วมันเลยทำให้สิ่งที่เรากังวลและคิดว่ามันจะยากอะมันง่ายนักแสดงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีมงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเลยทำให้แต่ละฉากที่เราถ่ายรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเร็วจังมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องถ่ายไม่ทันในแต่ละวันค่ะ
โอ้โห อยากทำงานที่ทำงานที่นี้ที่สุด รู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก รู้สึกเหมือนกันไหมคะ
แน่นอนครับผมแล้วก็แล้วก็ภูมิใจมากที่แบบพี่ปอนบอกว่าโปรเจกต์นี้พี่ปอนใจเย็นลง
เพราะว่าไม่ไม่ไม่มีความร้อนที่อยู่
คือเป็นความภูมิใจ
ตอนคินพอสเป็นซีรีส์มาเฟียครับผมก็จะแบบตอนนั้นผมยังจูนตัวเองอยู่
ในกองเลย ค่ะ อาจจะปี๊ดนิดนึง
ตอนนี้ผมก็เลยพยายามเรียบร้อยอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ
ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะ อีกหนึ่งยอดฝีมือที่ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็คือคุณนักรบมูลมานัสซึ่งไม่ได้มีผลงานแค่เฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีผลงานระดับโลก รวมไปถึงได้ทำการ collaborate กับแบรนด์ชื่อดังระดับโลกมากมาย วันนี้ไม่ได้มาทำเพียงแค่ Art Direction แต่ว่ามามีส่วนร่วมในภาพยนตร์ด้วย เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าทำอะไรบ้าง
ได้ครับก็ก่อนอื่นเลยคือผมเติบโตมากับการดูแบบภาพยนตร์พีเรียดนะครับแต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่มีพีเรียดที่มันแบบว่าถ่ายทอดความเป็นไทยในรูปแบบที่มันแปลกใหม่แล้วก็ผสมผสานพหุวัฒนธรรมนะครับอย่างที่คุณหยองบอกว่าจริงๆแล้วคือในปลายสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยมันเราจะเห็นภาพความเป็นไทยกับความเป็นจีนชัดเจนที่สุดเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีคนที่ สร้างแบบว่านิยายที่มันมีแบบว่าความแบบว่า surreal ต่างๆ อย่างสุนทรภู่เนาะเขาจินตนาการถึงโลกที่มันกว้างไกลแล้วมันก็มีคนที่แบบว่า ขุนนางไทยที่ลุกขึ้นมาต่อเรือกลไฟอะไรเงี้ยครับเราพบว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันน่าสนใจมากๆครับแล้วก็สำหรับผมเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณทุกท่านมากรู้สึกขอบคุณพี่ปอนรู้สึกขอบคุณผู้กำกับแล้วก็รู้สึกทีมขอบคุณทีมงานที่ทำงานด้วยทุกๆคนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนเป็นงานแรกที่เราทำภาพยนตร์แล้วเราก็มีส่วนร่วมในการที่เข้าไปดู direction ทั้งหมดนะครับของงานศิลปะที่จะออกมาในนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกฉากพวกองค์ประกอบ costume ต่างๆรวมไปถึงว่าเอ้ยหลังจากจบงานแล้วเราจะเราจะสร้างแบบว่ารูปภาพหรืออะไรต่างๆที่มันสื่อถึง เหมือนเนื้อหาสาระแล้วก็ความงามของในยุคสมัยที่เราถ่ายทอดออกมาได้อย่างไรคือผมก็เลยดูเรื่องภาพรวมความงามแล้วก็ศิลปะทั้งหมดที่ที่มันอัดแน่นอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเพราะเราเชื่อว่า เหมือนคุณค่าอย่างหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือเราจะถ่ายทอดความงามในแบบที่ที่เรามองเห็นแล้วก็แบบที่เราเชื่อแล้วก็ความเป็นไทยของเรามันมีเฉดที่มันหลากหลายมีมิติที่ทับซ้อนกันแล้วก็เรามองสังคมเรามองโลกวันนี้ปัจจุบันของเราเนี่ยเศษเสี้ยวความเป็นไทยที่มันหลงเหลืออยู่มันไม่ใช่แค่แบบว่า costume มันไม่ใช่แค่ความแบบรำไทยอะไรเงี้ยเราไม่ได้เห็นแค่แบบ งานแก้บนเนาะแต่ว่า มันมี pattern บางอย่างมันมีสิ่งที่ความคิดต่างๆที่มันหลงเหลืออยู่ในสังคมเนี่ยครับก็ถ้าเกิดทุกคนมาดูหนังเรื่องนี้แล้วเราคิดว่าเราอยากจะสะท้อนสิ่งเหล่านี้ครับออกมาด้วย
เพราะคุณนักรบเองนะคะก็จะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงทางด้านการสามารถถ่ายทอดความเป็นไทยในทุกๆแง่มุมออกมาได้อย่างร่วมสมัย ซึ่งในครั้งนี้นะคะคุณนักรบก็ได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลความงามและก็ศิลปะทั้งหมดของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย รวมไปถึง post production ต่างๆนะคะที่เดี๋ยวพวกเราจะเห็นในสื่อ พี อาร์ ซึ่งทุกท่านเห็นแล้วก็จะเป็นภาพที่ดูยังมีความเป็นไทยเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นไทยแต่ว่ามีความโมเดิร์นด้วยคิดว่าทุกๆท่านก็จะสามารถที่จะเห็นได้ในภาพยนตร์ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะเรียนเชิญทุกท่านชมพร้อมๆกันเอาละค่ะเรามาคุยกับนักแสดงบ้างนะคะนักแสดงทั้งสี่ท่านรบกวนเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าแต่ละท่านแสดงบทอะไรแล้วก็ character ของบทแต่ละบทเป็นยังไงบ้างคุณไมค์คุณอาโปอ่านชื่อผิดเมื่อสักครู่นี้ขออภัยนะคะแล้วก็คุณธนายุทธนะคะและคุณต๋องแล้วก็คุณบาสค่ะ เริ่มที่ใครดีคะ รับบทเป็นอะไรคะ
ผมเหรอ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมอโปณัฐวินครับ รับบทเป็นเขมในเรื่องแมนสรวง ก็ เขมคือไพร่คนหนึ่งที่มีความรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น
ค่ะ
เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็ทะเยอทะยาน แล้วเขารักความสวยงาม งั้นสิ่งหนึ่งที่เขารักก็คือการรำ
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เขาเลยใช้การรำเนี่ยการเลื่อนชนชั้นทางสังคม แล้วมันเลยทำให้เขามีโอกาสได้เข้าไปในแมนสรวง เพื่อไปหาเอกสารหนึ่งฉบับ มันเลยทำให้เขาได้เข้าไปเจอสิ่งต่างๆ แล้ว ไอ้ความทะเยอทะยานของเขาเนี่ย มันทำให้เขา ได้เห็นมุมมองต่างๆในตัวเอง เพื่อให้เขาได้เติบโตขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็จะมีความลึกลับแล้วก็พัฒนาการของ character ที่เล่นด้วย แล้วก็เมื่อสักครู่นี้มี long take ยากไหมคะ
ยากมากครับ คือ คือทุกๆซีนที่รำ เอ่อโปโปจะเครียดมากทุกๆครั้ง
ค่ะ
มันจะต้องมีกระบวนการแบบพยายามทำ relaxation ก่อนที่จะเริ่มรำทุกครั้งครับ งั้นคือแบบทุกครั้งที่เห็นเนี่ยโปจะภูมิใจมาก
แล้วซ้อมมาเป็นเดือนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะปกติไม่ได้เป็นคนรำอยู่แล้ว
ไม่เลยก็
โอ้โหทำขึ้นมาใหม่เลย
ใช่ ก็เริ่มเรียนตั้งแต่รู้ว่าจะได้เล่นเรื่องแมนสรวงครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยปูพื้นฐานใหม่กับครูจูน
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เล่นเป็นอะไรคะ แล้วก็ character เป็นยังไงคะ
ครับผมฮัลโหลฮัลโหลครับผมสวัสดีครับผมบาสอัศวพัฒน์รับบทเป็นว่านครับ
ค่ะ
ว่านก็เป็นไพร่เหมือนกันเป็นเพื่อนของเขม ว่านเป็นเป็นไพร่ที่มีอุปนิสัยใส่ซื่อ ไม่ค่อยทันคน แล้วก็มีเขมเนี่ยเป็นครอบครัวเพียงเดียวของเขา
ค่ะ
ก็คือ ครอบครัวเพียงเดียวก็คือไม่ว่าเขมไปทำอะไรเขาจะไปด้วย แต่ว่าถึงไหนถึงกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้
ก็คือเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันตัวติดกัน
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นคนคอยให้การสนับสนุนตลอด
ครับผม
ในในเรื่องมีการรำบ้างไหมคะ
ต้องไปดูเอาเองครับ
อ๋อยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวต้องรอเซอร์ไพรส์ว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้งสองท่านล่ะคะเล่นเป็นอะไรแล้วก็ character เป็นยังไงคะ
เดี๋ยวต้องถามพี่ปอนก่อนว่าขอบเขตในการอธิบาย
ค่ะ
character มันอยู่ได้ที่ตรงไหน
อ๋อเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเผยความลับใช่ไหมคะ
ผมจะได้ เขาเผยตลอดครับผม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยว spoil อ่ะบอกบอกนิดๆบอกนิดๆค่ะ
ครับ โอเค ผมเล่นเป็นฉัตรครับ
ค่ะ
ฉัตรเนี่ยเป็นหนุ่มสาย introvert ที่เฉลียวฉลาด แต่ว่าเขามีหน้าที่เป็นคนเครื่องหนัง คือคือกระโปนในแมนสรวง
ค่ะ
ของวงปี่พาทย์นะครับ
ค่ะ
เขาเป็นคนที่จริงๆเขาเขาจะแยกตัวอยู่คนเดียว
ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครแต่ว่า
สันโดษ
สันโดษ introvert เล็กน้อย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครที่ได้รู้จักเขาเนี่ยจะรู้ว่าเฮ้ยไอคนนี้เป็นคนที่จิตใจเอิบอ้อมอารี แล้วก็เป็นคนดี
ค่ะ
และที่สำคัญเขามีเขาเขามีอะไรที่ว่าเขา
คุณปอลุ้นกลัวเดี๋ยวเล่าความลับ
เมื่อกี้พูดถึงตัวเองหรือตัวละครอยู่พยายามฟังไปเรื่อยๆ
ตัวละครตัวละคร
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีความรักความถูกต้องบางอย่าง
ค่ะ
เห็นอะไรที่มันไม่ผิดแปลกจากสิ่งที่มันควรจะเป็นไอ้คนนี้ก็จะแบบ show up ขึ้นมาแล้ว
อ่า
นี่คือ character ของเขาครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แสดงว่าจะต้องไปเห็นความไม่ถูกต้องอะไรบางอย่าง แล้วก็ดำเนินการแน่นอนต้องไปดูในภาพยนตร์นะคะ แสดงเป็นใครคะ และ character เป็นยังไงคะ
ครับผมผมต๋องนะครับผมรับบทเป็นคุณฮงคุณฮงเนี่ยเป็นเจ้าของแมนสวงครับผม
ค่ะ ค่ะ
บุคลิกก็เป็นคนแข็งนอกแต่อ่อนใน
ค่ะ
เป็นตัวละครที่สนุกมากเวลาเราได้เล่น เพราะว่าเขาจะมีบทบาทของการเป็นเจ้าของแมนสวงอ่าต้องสวมสวมความ character ความเข้มแข็งดุดันแต่ภายในก็ยังมีอะไรบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็จะได้เผยออกมาเล็กน้อยค่อยๆเผยออกมาเรื่อยๆถ้าคนได้ดูด้วยก็จะค่อยๆลุ้นตามไปว่าเฮ้ย แต่ละคนที่มาเจอตัวละครฮงเนี่ยจะเจออะไรอีกบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่าน่าสนุกแล้วก็น่าติดตามครับผม
ค่ะ ตอนที่เล่นฉากไหนยากที่สุดคะ หรือว่าประทับใจฉากไหนมากที่สุด
ประทับใจเอาเป็นประทับใจแล้วกันประทับใจฉากที่เราได้เห็นตัวละครทั้งหมดอยู่ในแมนสวง
ค่ะ
เป็นฉากที่ลงทุนเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็คุณเห็นใน trailer ไปละคุณจะมีคนทุกชาติจะมีแขกจากหลาย ๆ เชื้อชาติ
ที่เราเห็นเมื่อตอนต้น
ใช่ครับเป็นฉากที่ประทับใจเพราะเขาเห็นภาพรวมของแมนสวงได้อย่างชัดเจนและมันอลังการมาก
ค่ะ
ถึงแม้ว่าในเนื้อเรื่องจะมีอยู่ไม่นานก็ตามครับอยากให้ทุกคนเข้าไปดูฉากนี้มากเลยครับ
เห็นไหม ค่ะเห็นไหมคะว่าเราใส่ใจมากถึงแป๊บเดียวเราก็เต็มที่จัดเต็ม
คือมันไม่ใช่แค่จำนวนนะครับจริงๆ
ค่ะ
ถ้ามีเวลาเนี่ยทุก element ในแมนสรวงคือทุกคนทุกอณูทุกเสื้อผ้าจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แบบที่คิด
ค่ะ
มันมีบางอย่างซ่อนอยู่เสมอมีความหมายของตัวละครนั้นๆทำไมคนแบบนี้ถึงแต่งตัวแบบนี้ยืนอยู่ตรงนั้น เราเราคิดละเอียดมากครับ
อืม โอ้โห
จริงผมขอเสริมอีกนิดนึงเกี่ยวกับทั้งสี่คนนี้
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆผมก็ตามโซเชียลบ้างนะครับ ตอนนี้เรามีพลัง support เยอะมาก เราเป็นภาพยนตร์ที่เป็นรายได้เปิดตัวสูงสุดในรอบปีแล้วตอนนี้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่อยากให้คนที่ยังไม่รู้จักทั้งสี่คนนี้หรือนักแสดงคนอื่นๆเปิดใจตรงที่ว่าหลายคนจะบอกว่านักแสดงจากซีรีส์วายอ่ะจะเล่นได้หรอ จะเล่นภาพยนตร์ได้หรอ ผมอยากให้เปิดใจลองมาชม ถ้าเขาเล่นไม่ดีด่าได้เลย แต่ถ้าเขาเล่นดีต้องชมนะครับ
ค่ะ
ต้องชมนะ ต้องต้องลดอคตินะ เพราะว่าผมในฐานะที่ผมว่าผมก็เป็นแฟนคลับและดูภาพยนตร์มาเยอะ จนกว่ามาทำวันเนี้ย
ค่ะ
ผมว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีทั้งสี่คน ถามพี่หนิงก็ได้ใช่ไหมครับ
พี่หนิงทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ คือเขาตั้งใจแล้วทำการบ้าน คือจริงๆมันไม่ใช่บทที่ง่ายเลยสำหรับนักแสดงที่ประสบการณ์ไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่ว่าเออพอมาเจอกันที่หน้ากองเนี่ยเรารู้สึกสบายใจมากค่ะ
ค่ะ
ก็แค่อยู่ตรงนั้นเรา support เขาเลย เพราะว่าจริงๆนักแสดงต้องทำทำงานก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็ทำได้อย่างเต็มที่
ค่ะ ต้องมีการทำการบ้านมาหนึ่งในการทำการบ้านนะคะ ก็คือการเล่นเครื่องดนตรีที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ แม้แต่เราเป็นคนไทยเองนะคะ ยังรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ค่อยคุ้นเคยเลยคือตะโพน แล้วก็ต้องเล่นจริงด้วยไม่ได้เล่นเป็นแบบ mock up ใช่ไหมคะ เล่นจริงเลยผู้กำกับบอกให้เล่นจริง ทั้งสองท่านมีการฝึกซ้อมเตรียมยังไงบ้างแล้วก็เล่นยากไหมคะ
โชคดีที่เรารักดนตรีอยู่แล้วไม่ว่าจะ
อ๋อชอบดนตรีอยู่แล้วค่ะ
สากลหรือว่าดนตรีไทย จริงๆผมว่าดนตรีไทยมีความพิเศษบางอย่างก็คือการ improvisation บางอย่างนะครับไอ้ตรงนี้ดนตรีไทยยิ่งได้แบบสนุกมากเลย
ค่ะ
ผมก็เลย enjoy กับตอนเพิ่มทักษะตรงนี้มาก ต่อให้จะเป็นเวลาอันสั้นประมาณ เจ็ดแปด เดือนก่อนถ่ายทำอย่างเงี้ย
นานมากทุ่มเทมาก
ก็ก็จริงๆต้องขอบอกขอบคุณครูอาร์มแล้วก็ครูจูนตรงนี้ครับครูที่สอนเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ครูช่วยได้เยอะมาก ถ่ายทอดวิชาได้ดีมากครับคายตะขาบมาเต็มตัวเลยครับก็ออกไปถ่าย
ตอนนี้
ถ่ายทำก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะลองเล่นตะโพน อ๋อรำค่ะ
จะมีแค่ฝั่งนี้ที่เล่นตะโพนส่วนส่วนฝั่งนี้จะรำครับ
อ๋อ จะรำอย่างเดียวอ๋อนึกว่ารำด้วยแล้วมีมีฉากเล่นด้วยไม่มี
แต่ว่าเราต้องเล่นคู่กัน
ค่ะ
ดังนั้นคือต่างคนต่างซ้อมก่อน แล้วมันก็จะมี session หรือมีวันที่เราได้มาซ้อมร่วมกัน
ค่ะ
เพราะว่าคือโปอ่ะต้องจำท่าให้ได้ พอจำเสร็จปั๊บ
ค่ะ
คือการรำเนี่ยมันต้องแยกทุกส่วนที่ฝืนธรรมชาติทั้งหมด สมมติแขนไปทางหนึ่งหน้าไปทางหนึ่งขาไปทางหนึ่ง
ค่ะ ต้องฟังเพลงอีก
ใช่เราต้องฟังเพลงอีกแล้วต้องมั่นใจอีก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มั่นใจมันจะออกทางแววตาว่าเราคิด คือเพราะว่ามันมันเป็นศาสตร์ที่มัน
ค่ะ
มันใช้ทักษะที่สูงมากครับ ก็พี่มายก็ ทำงานในด้านตะโพนได้ดี ก็ช่วยเราเต็มที่มากๆ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเห็นถึงความทุ่มเทของทั้งสองทั้งทั้งสี่ท่านเลยนะคะว่ามีความทุ่มเทขนาดไหนแต่ต้องขออนุญาตย้อนถามถึงความสำเร็จของ KinnPorsche สักนิดนึงนะคะว่า ภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนั้นให้อะไรบ้างคะ
คือโปว่า เหมือนให้ชีวิตใหม่ ไม่ใช่แค่กับโปก็คือทั้งทีมงาน Be On Cloud ทุกคน คือ KinnPorsche พอเข้าถึงคนหลายชาติหลายเมืองเนี้ยมันทำให้เราได้ไปเจอพวกเขา แล้วเราก็เอาโชว์ที่พวกเราคิดเนี่ยใส่ความเป็นไทยลงไป ใส่เพลงไทยลงไป หรือมุมมองต่างที่เรามีความเชื่อ แล้วพอเราไปเล่นน่ะเขาก็ enjoy ตาม มันเลยรู้สึกว่า ความสุขที่เราต้องการส่งไปถึงเขาอ่ะมันไปถึงจริง ๆ แล้วมันทำให้เราเปิดโลกที่กว้างขึ้นว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่ มันเชื่อมกันทั่วโลกอ่ะมันคือความสุขและความสนุก เพื่อมันทำให้ต่อยอดมากลายเป็นแมนสรวง ได้
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นการเปิดประตูบานแรกในการที่จะเชิญคนทุกๆคนมาสัมผัสและก็รู้จักความเป็นไทย He's very happy and also very honored that he was a part of the series KinnPorsche because he see it as a way to really represent Thailand, and he's very, very happy and very honored to get all the support from everyone around the world. รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ KinnPorsche จริงๆ ต้องบอกว่า KinnPorsche เปลี่ยนมุมมองหลายๆอย่างของผม แต่สิ่งที่ผมได้รับมากที่สุดคือผมได้เห็นถึง คือผมมีความสุขมาก คือผมเป็นคนที่มีความสุขเวลาเห็นคนอื่นมีความสุข
ค่ะ
แล้ว KinnPorsche เนี่ยมันผมเห็นถึง energy หลาย ๆ อย่าง ที่คนได้ดูคนที่เราไปเสิร์ฟหรืออะไรต่างๆนานาเขามีความสุขมาก ๆ จริง ๆ ครับ ผ่านแววตาผ่านเสียงกรีดร้องอันไพเราะเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่ผมเห็นมันคือความสุข แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะจะมีโอกาสอย่างนั้นอีกทีเมื่อไหร่ แต่ว่าเราผมก็พยายามจะทำงานต่อๆไป
มีในเรื่องนี้แน่นอน
ใช่ครับจะพยายามสร้างงานต่อๆไปที่ดีให้คนมีความสุขต่อ ซึ่ง KinnPorsche ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ
ค่ะ
ที่ทำให้ผมแล้วก็ audience ทุกคนทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศได้ได้มาเจอได้มารู้จักกันครับ
So KinnPorsche really changed his perception in so many things, and what he loved the most is he really liked to see people being happy. And he really feels that all the audience, after watching this, they're very happy. You can see it in their smile, you can see it in their eyes, and he's very, very glad to be a part of it, and he really hopes that he can bring more projects like this to bring more happiness to everyone. ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากรายละเอียด